มาวิน ควง ตู่ปิยวดี ย้ายเข้าวิมานใหม่เตรียมรังรักต้อนรับทายาทหมื่นล้าน โมเมนต์ใจฟู ตู่ ปิยวดี มาวิน ย้ายเข้าบ้านใหม่เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัว เบื้องหลังคือ ความพยายาม ล้วนๆ คู่รักคนดัง ตู่ปิยวดีมาลีนนท์และมาวินทวีผลกำลังเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวด้วยความตื่นเต้นและอบอุ่นโดยล่าสุดทั้งคู่ได้ย้ายเข้าสู่บ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นด้วยความตั้งใจและความรักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ในอนาคต บ้านใหม่ รังรักที่สร้างจากความรักและความตั้งใจ บ้านหลังใหม่นี้ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันในสไตล์โมนาโกซึ่งเป็นสไตล์ที่ทั้งคู่ชื่นชอบ โดยมีพื้นที่กว้างขวางสามารถจอดรถได้ถึง แปด คันและถนนหน้าบ้านกว้างกว่า เก้า เมตรภายในบ้านมีการตกแต่งที่เน้นความอบอุ่นและใช้งานได้จริงรวมถึงมีสระว่ายน้ำพื้นที่ครัวหลายมุมและห้องนอนสำหรับลูกน้อยที่กำลังจะมาเติมเต็มครอบครัว การตั้งครรภ์ที่รอคอยมานาน ตู่ปิยวดีได้ประกาศข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ลูกคนแรกในช่วงครบรอบแต่งงาน สี่ ปี โดยระบุว่าเธอมีความสุขอย่างมากที่ได้ตั้งครรภ์หลังจากรอคอยมานานกว่า สี่ ปีและขอบคุณทีมแพทย์จาก จี เอฟ ซี ที่ดูแลเธอและสามีมาตลอดระยะเวลา สาม ปี การเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ ทั้งตู่และมาวินได้แสดงความตื่นเต้นและความรักต่อการเป็นพ่อแม่ครั้งแรกโดยตู่ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ของลูกน้อยพร้อมข้อความที่แสดงถึงความสุขและความตื่นเต้นที่ได้เห็นลูกในครรภ์เป็นครั้งแรก การใช้ชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความรัก นอกจากการเตรียมตัวเป็นพ่อแม่ทั้งคู่ยังคงแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีการโพสต์ภาพและข้อความที่แสดงถึงความรักและความอบอุ่นในชีวิตคู่ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคู่รักที่กำลังวางแผนสร้างครอบครัว การย้ายเข้าบ้านใหม่และการเตรียมตัวต้อนรับลูกน้อยของตู่ปิยวดีและมาวินทวีผลเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและเต็มไปด้วยความรักความตั้งใจและความอบอุ่นซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังวางแผนสร้างครอบครัวในอนาคต